สวัสดีครับเว็บไซต์คลองด่านคาทอย .com ครับผมวันนี้เราจะรีวิวรถ Farrari ตัว 2022 เลยเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมสวยงามมากตอนนี้มีทั้งหมด3สีครับมีเหลืองขาวและแดง2มอเตอร์แบต12โวลต์นะครับผม ไฟหน้าหลังสวยงามท้ายสวยงาม ภายในกว้างครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเป็นกุญแจด้วยนะครับผมมีกุญแจให้2ดอกนะครับผม ระบบครบครันมีรีโมทใช้มือถือบังคับก็ได้รองรับแอปพลิเคชันบังคับบนมือถือด้วยขับเองก็ได้มีคันเร่งนะครับผมบิดกุญแจ ประตูนี้เปิดปิดได้นะครับผม มีระบบโยก อันนี้สวิตช์เกียร์นะครับผมใช้คู่กับคันเร่ง ตรงพวงมาลัย ก็มีเพลงมีแต่ มีเพลงในตัวหลายเพลง
The ant and the dog.
เสียบ USB ก็ได้ AUX ก็ได้นะครับผม มีโช้ค ครบครันนะครับสวยงามตัวนี้สวยมาก โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ